ค่ำบางคืนไม่กล้าเมา แต่คืนนี้เราไม่เมาไม่ได้ เพราะความรัก ที่พลัดพรากไป ยากเกินใจ จะตัดได้ลง คงเป็นเพราะ สวรรค์ไม่ส่ง นรกไม่สร้างรักจึงจางล้างใจ เหลือแต่ตัวบาดรักท่วมกายหล่นจมลงในสายทานที่สิ้นหวัง
กิ่งไผ่ไหว พัดเดินตามกระแสลม
ในราตรีที่คืนคม ต่อสายลมเพียงลำพัง
น้ำครางพรางพรู เคยยังลืมความอ้างว้าง
ของราตรีที่เปราะบาง อยากนำทางต่างน้ำตา ดอกไผ่บานและอยากจะ บานเพื่อลาจากเจ้าจึงลอยมา
โอ้โห นะครับความรู้สึกเหมือนแบบยืนอยู่หน้าเวทีเลยครับแรงจัดเลยครับ หาตัวจับยากจริงๆสำหรับรุ่นใหญ่ๆแบบนี้โหได้ฟังแล้วเป็น นะครับเรียกว่า เป็นบุญหูมากเลยนะครับ มาดูมามาดูชุดนี้กันครับเรียกว่าเป็นชุดใหญ่เลย นี่เลยนะครับ นะครับโปรโมชั่น ชุดนี้ชุดนี้ นะครับ แปดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท นะครับเล่นกันรุ่นใหญ่ๆทุกตัวเลยครับสิบสองนิ้ว Limited Edition นะครับ sub bass ตัวแรงจากค่าย Exart นะครับเรียกว่าเป็น sub bass ที่ สร้างชื่อให้กับ Exart เลยครับสำหรับรุ่น เอ แอล นะครับตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษ เอ แอล Limited นะครับ แอมครับเสียงกลาง หนึ่งพันสองร้อยจุดสี่ ของ ดี เอส แปด นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ ซื้อ อ่าเรียกว่าซื้อราคาของมันนี่ซื้อ มอไซค์ได้หนึ่งคันนึงแหละแอมตัวเดียวเนี่ยนะครับโหดสุดๆลำโพงคู่หน้านะครับในชุดเป็นโอเรออนแต่ลูกค้านะครับชอบเสียงแบบสไตล์คอนเสิร์ตนะครับ เปลี่ยนเป็น Rockford Fosgate นะครับเสียงแบบก้องกังวานให้สไตล์แบบคอนเสิร์ตไม่ต้องมีเครื่องปรุงอะไรเยอะ Rockford สามารถทำเสียงได้ดีได้เลย คู่หลังเป็น ดี เอส แปด อี เอ็กซ์ แอล นะครับแปดสี่นะครับ เป็นรุ่นใหญ่สุดจาก ดี เอส แปด นะครับติดตั้งในตู้ mobile นะครับใครที่เป็นรถบ้านแล้วอยากไม่อยากพกลำโพงไปเยอะๆแต่อยากเสียงแบบ นะครับดังๆสไตล์แบบคอนเสิร์ตระยะรัศมีเนี่ยร้อยสองร้อยเมตรแบบชัดๆไม่ต้องเอียงหูฟังเนี่ยชุดเนี้ยนะครับรับประกันได้เลยว่าไปไหนไม่มีอายใครแน่นอนนะครับเปิดที่ไหนก็มีแต่คนตกใจแน่นอนนะครับคุณภาพเสียงนี้ทั้งดังทั้งไพเราะนะครับแบรนด์ระดับโลก เล่นแบรนด์ระดับโลกกันดีกว่าครับแพงหน่อย แต่พกไปน้อยกว่านะครับ